ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็น งู ฝันเห็นงู จำนวนมาก ฝันเห็นงูจำนวนมาก ฝันเห็นงูจำนวนมากเนี่ย มีคน อยากจะ เอาชนะคุณ มีใครบางคนน่ะ ต้องการจะเอาชนะคุณ แต่ตอนนี้คุณน่ะ รู้สึกหดหู่ ซึมเศร้าเหงาเพราะรัก ตอนนี้คุณกำลังทุกข์ใจ มีความทุกข์ใจในเรื่องความรัก คุณอยากจะสมหวังในความรัก แต่อุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน ช่วงนี้มีปัญหาในงานที่คุณกำลังทำ แต่คุณสามารถใช้สติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคุณ รับมือกับปัญหาทุกอย่างได้ คุณสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องความรักของคุณได้ ไม่มีใคร ที่จะเก่งไปทุกเรื่อง คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องการทำงาน แต่ในด้านความรักเนี่ย ถือว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะ ไร้เดียงสา ค่อนข้างจะไร้เดียงสาในเรื่องความรักนะคะ ธุรกิจการงานของคุณหลังจากนี้เอ๋ว่าก็จะมีความก้าวหน้าดีนะ แต่ในด้านความรักเนี่ยมันเหมือน เอ่อ คนตาบอด เลขนำโชค แปด สี่ แปด สี่ สี่ แปด ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ